เบาอยู่แล้ว
กับทางสามตะไลครับมาตรฐานเหลือเกินนะครับเข้าหาแล้วเยี่ยม
นะครับผมโอ้
มาพลิกมาวน
เฮ้ย มาพลิกมาวนได้แล้ว
แต่กะบอถึงกับหวาดเสียวคือช่วงแรกนะครับ
ช่วงแรกบาดเสียวมากๆเลย
กับเบิ้งกันไปเลยครับเบิ้งกันไปเรื่อยๆมันเบาพูดนะครับ เอาพลิกอีกแล้วนะครับ
พลิกกลับมาพลิกบนอีกแล้ว
กำลังได้200ครับ50นะครับตอนนี้
250พันไป แอบถ่ายน้องฟ้าใสอีกแล้วนะครับน้องฟ้าใสคนสวยแล้วรู้สวัสดีครับ เห็นจนได้นะครับแอบอยู่ไกลๆก็ได้นะครับแอบถ่ายน้องฟ้าใสคนสวยนะครับ นี่คือทีมงานแอดเทวดานะครับ มือว่านหมานนะครับวันนี้ก็มาเราลุ้นเราเชียร์ครับแอดเทวดาแฟนคลับนะครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับขวัญใจมหาชนนะครับ
บอกให้ร้านออกโทษครับ
นี่ครับพักรูก่อนนะครับตอนนี้นะครับรอลงนมนะครับตอนนี้นะครับแอบถ่ายทีมงานนะครับน้องฟ้าใสคนสวยนะครับแอบถ่ายอยู่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ นะครับเหลือแต่หมาที่เก่าบ่ต้องถามเลยนะครับสายสู้เรารู้กันนะครับผม นี่ก็รอพักโหลงนมระบายให้ในลง รอบโอเครอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เพิ่นมันหลอกหางก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจังลงนะครับผม ลุงหลอดนำทาย3บังติดนะครับ400เตือนตลอดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวมารอลุ้นรอเชียร์ไปกับไอแอดเทวดานะครับผมผู้ใดมีการงานจ้างนะครับผมก็ทักทายมาได้นะครับทีมงานแอดเทวดานะครับพร้อมออกสู่ทุกสนามเลยนะครับแล้วก็ทุกประเภทนี้คือกันนะครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปลุงหลอดครับยอดวิวเป็นแสนเลยนะครับผมนี่ทีมงานแอดเทวดาขวัญใจมหาชนนะครับ คนนี้ โฮลองทัวสนามเลยนะครับมวลคักนะครับเชียร์แอดเทวดานะครับผมสู่เกินร้อยนะครับกินกันลูกพาดนะครับ มารอลุ้นรอเชียร์กับทีมงานแอดเทวดานะครับผมหลังจากบังไฟบังนี้ลงถุงพื้นลุงหลอดก็เดินทางกลับบ้านนะครับเพราะว่าตั้งใจมาเชียร์ทีมงานแอดเทวดานะครับผมมานะครับ เหลืออยู่ที่โชคที่มานเท่านั้นนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานแอดเทวดานะครับ ทีมงานแอดเทวดานะครับรอจังหวะนะครับหลังจากไผ่สีทองอยู่บนฐานมัดล็อกหางแล้วนะครับไผ่แอดเทวดาก็สิพร้อมที่ลงนม และเตรียมพ่นขึ้นฐานเลยนะครับผมอันนี้ก็คือบ่าวต้นเทพประแดกนะครับหน้าตาล่อเล้าเอาการเลยทีเดียวนะ มาแต่ใส่น้องคู่บ่หรือน้องย่างน้องคู่บ่ได้จุดบ่น้องคู่ เป็นอย่างไร
หางเสียบครับ
โอ้
365
ขึ้นดีๆละหางเสียบปาด สกัดดาวลุงเทพคาโตะนะครับผม บ่เป็นยางเฮานะครับ คนแมนคนบ่หลายนะครับคนบ่หลายนะครับผมเสียบโซ่สักหน่อยนะครับให้ราคามันต่ำๆนะครับ ดีแล้วนะครับ บ่เป็นหยังนะครับให้กำลังใจนะครับผมเพิ่นเสียในราคาใดล่ะ บ่ได้เล่นวะโอเคดีแล้วครับจุดถวาย โอ้เพียงจ้ะ โอ้โหสกัดดาวลุงเฮาคักติ โอเคดีแล้วนะครับผมบังไฟเฮากะมานคือเก่าแล้วนะครับผมสร้างเจ้านะครับผมแล้วแต่เธอสิเสียบนะครับแต่เพิ่นกระทำเต็มที่แล้วนะครับมันบ่หมานเองนะครับกับบ่เป็นหยังนะครับ นี่เฮาก็มาล่อรุ่นล่อเชียร์ปันนี้อยู่บ้าน น้องแขนะครับน้องแค่นะครับอาจารย์แอดเพิ่นล่างเองนะครับล่อรุ่นล่อเชียร์นะครับผม
หาน้องไม่เห็นมองไม่เจอ
<laughs> น้องแค่เนี่ย ตะกี้แค่หลาย น้องแค่ตะกี้แค่หลายขึ้นนะครับ บูมันนี่ซ้ำน้องเลยที โอ้โหเรื่องคุณฮัลโหลเลยลุงหลอดกับบ้านของลุงหลอดอีกเครื่อง <laughs> ทุกคนงงกันเบิดเลยนะครับผมคุณฮัลโหลอยู่ทางไกลๆเลยครับ <laughs> ฮัลโหลฮัลเลอยู่นะครับ <laughs> นั่งรับ
ก็ทางนี่เด็กด้วย
ต้นนะครับผมเทพแดกนะครับ
มันน่าไปง่อยไม่ทางหลังดี ไม่ผ้าหัน
ไม่ต้นนั้นหักได้ไกลแล้วเจ้าบอกไว้เสริม
บ่มันบ่คือ มันบ่คือไม่
ตัว
ไม่ไผ
เสริมหรือตัวหัก
ตัวข้างหน้ามันหยุ่มไม่อยู่บ้านเด้อ
บ่หักก็บ่ได้ พอใหญ่ห้าบักออดดีบักก้าวนั่งนำกัน สามคน
ไม่อยู่หลัง
ไม่ตัวหลังครับ แต่บ่เสริมน่ะ
บ่ไม่ไฟไปตัว
บ่หักตัวแรก
มันบ่แข็งแรงมันยาว กระเป๋าอยู่ในยาง โอ้ไม่เดียวเด้อบ่มีไม่สอง โอ้มึงยังสั่นอยู่ บ่ สั่นคักก็กูอยู่ แต่ว่ามันถึง
นี่คือขั้นตอนการลงนมแล้วนะครับทีมงานแอ๊ดเทวดานะ
แล้วไม่ทันแล้ว ยากครับผมบนบ้าน เด็ก เด็กกำลังขึ้นฐานอยู่ยากครับบนบ้าน.
โอ้แสดงว่าเอาซื้อเบิ้งบ่ซื้อไปอยู่ว่าไป เรามานี่ เรามานี่
เรามานี่.
เราแสดงว่าเอาซื้อเบิ้งบ่ซื้อไปอยู่ว่าไป เดี๋ยวไฟบางแล้วคนบึ้ม <laughs> คนบึ้มเลยคนด
รอเลยรอเลย
ฮะ
รอเลย
ำไปเลยเขาเดี๋ยวรถ
ชัยโยแล้วนะครับชัยโยแล้วนะครับ200ผ่านไปนะครับนั่งต่อแอดเทวดาน้องฟ้าใสนะครับ น้องข้าวหอมกับไปน้ำนะครับมือนี้ครบทีมเลยนะครับ แอดเทวดาคนใจมหาชนนะครับกำบังแบกบังไฟนะครับผม เข้าฐานนะครับ คือน้องฟ้าใสนะครับ ให้คู่เพื่อกันนะครับเพื่อแอด นะครับนำนะครับแอดเทวดาชักลาบังไฟขึ้นฐานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา ตอนบังไฟเข้าฐานลุงหลอดกาค่าไทยอีกบังหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่ากะมาเชียร์คือเก่านะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์กับทีมงานแอดเทวดานะครับ ตอนนี้คือการตกแต่งอยู่บนฐานแล้วนะครับแอดเทวดานะครับบนใจมหาชนนะครับวันนี้ลุงหลอดที่บ้านหนองแคนะครับผม ตำบลโคกนาโกอำเภอปะติวจังหวัดยโสธรนะครับวันที่ 27 เมษายน 2568 นะครับ บนฐานนะครับคือแอดเทวดานะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับขวัญใจมหาชนหลานอีนะครับคน FC มาถ่าเชียร์แอดเทวดาล้นหลามเลยนะครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหหลายนะครับเต็มเลยนะครับผมข้างหลังลูกหลอดอีกเพียบนะครับผม สีมีเสียงเพลงก็เลยอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับน้องฟ้าใสนะครับ นี่นะครับ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายสอนแม่ต่อใส่แม่หางแล้วนะครับอันนั้นน้องข้าวหอมนะครับ ผิดหน้าผิดตาลุงหลอดจำคิ้วได้นะครับน้องข้าวหอมนะครับ กับน้องฟ้าใสนะครับผมมา คนแน่นนะครับเขาว่าเบิงนั่งต่อบ่ได้นะครับแน่นหลายล้นหลามเลยนะครับ มื้อนี้แห้งหลายก็ทุกมื้อนะครับหลายคักนะครับ ราคาสูงเหมือนกับบอกกานะครับผมเราลุ้นกันไป
ตุ้มพี่ตุ้มน้องไปทางเทศบาลปาติ้วนะครับ บังไฟบังแรก 11 โมงนะครับทำการจุดนะครับนาทีของ สุวรรณหงษ์นะครับของท่านดร.สายชนโพสีนะครับ หลังจากนั้นเบิง หลังจากบังไฟในรายการมืออื่นนะครับเทพสิริสุวรรณหงษ์1สุวรรณหงษ์2สพรพิมลสอเทคเตอร์ แอดเทวดา ช่อมะขามหวานนครดงบังยุคใหม่เพรียวโปรดักชั่น นาซาประเทศไทยคู่ตะวันนองเขาหอมจวดจ้าดอดวงดีสมจิตมอเตอร์สิงห์เมืองอาจสอบุญห่มเบิกฟ้า กะทิทองคำ
ช่างไม่ต่อย พี่น้องคุยกันเอาเลยนะครับช่างไม่ต่อย คุยกันทวนตัวเลขกันนำนะครับคุยกันนะ ทวนตัวเลขกันให้ดี เพราะช่างไม่ต่อย
ช่างไม่ต่อยครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆไปที่งาน แอดเทวดาขวัญใจมหาชนจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไปแอดเทวดา ไปลูกไป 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 ไป ไปอีก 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 โอ้งามสวยงาม สวยงามเดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะครับผม ขอกลับ
40
อีก
45
45
โย ติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยนะครับ หัวไฟก็เปิดเรียบร้อยมานะแม่นี่ลีนะครับหัวไฟเปิดแล้วนะครับ สุดยอดนะครับโอ้ยเบาเลยนะครับ โอ้ยเบานะครับ เบาอยู่นะครับ
ครับทางสามสไลด์ครับมาตรฐานเหลือเกินนะครับสอบฐานแล้วเยี่ยม หางดี
เป็นตัวทางดีครับ
กับควันติดมาเรื่อยๆนะ ควันติดมาเรื่อยๆ
จางออกแล้ว
พอดับกระดับเด้อทีเลย
เรื่องภาพ
พอดับกระดับเด้อทีเลย
ดับแล้ว
กับนี่ละการลง เอาทั้งปลายนะครับเป็นตัวเดินนะครับ
เฮ้ยยะ
ศูนย์ดวงล่นมาอยู่ปลาย แต่ยังพลิกยังวน
ยังพียังวนอยู่ น้ำหนักหล่นมาอยู่ปลาย เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่ เห็นควันยังจาง
โอ้สนอนอทีเลย
หวาดเสียว
อ่ะแกงผ่าแกงแพ้ไปเด้อ
เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพ
วน ให้ได้นะครับวนให้ได้นะครับ
วนได้ ต้องวน ต้องวนนะครับเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่ ต้องวนลูกวนไว้
ครับควันก๊อกสองนะครับควันก๊อกสองเกิดปัญหาเลยนะครับ ควันก๊อกสองเกิดปัญหา ตุนดวงขยับมาอยู่ปลายแม่นที่อยู่ทั้งปลายแต่ก็ยังมีเชิงนะครับ
ยังมีเชิงอยู่ครับเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่ยังหลอดท่านในปล่อยนะครับ
อีกวนแต่เอาปลายเป็นตัวนำ
ที่ก้นเอาไปเป็นต้นน้ำนะครับตอนนี้ เห็นเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพเป็นจุดเป็นจุดไปเรื่อยๆนะครับ
หมุนไว้พลิกไว้วนไว้
เดี๋ยว ครับหน้ากล้องลุงหลอดก็จะเห็นภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คนเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยม
180ผ่านไป
เดี๋ยวก็เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาอยู่นะครับของไฟก็ว่าได้นิ่งคนใดนะครับ ใส่แล้วนะครับหายไปแล้วนะครับ บ่เห็นแล้วนะครับภาพไปภาพมาหายจำนะครับบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวไก่ตามลงมาจะเบิ่งกันนะครับผม วนไว้ลูกวนไว้ ตอนนี้มาเกิงกันแล้วนะครับผมโอ้
มาพลิกมาวน
เฮ้ย มาพลิกมาวนได้แล้ว
แต่กะพอถึงกับหวาดเสียวคือช่วงแรกนะครับ
ช่วงแรกบาดเสียวมากๆเลย
กับเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ลงบอกไกล
ลงไปไกล
จากพี่จากน้อง เบิ่งว่ามันสีโอ้โอ้โอ้ยสะดอกินเลย อยู่มาได้โอ้ยโอ้ยตายหาแล้ว กับปลายหางเดินนะครับ
ไปหางเดินแล้วนะครับ
กับมันเบาโพดนะครับ เอาพลิกอีกแล้วนะครับ
พลิกกลับมาพลิกบนอีกแล้ว
กำลังได้200ครับ50นะครับตอนนี้
250พันไป
ครับนี่ครับลงลักษณะนี้นะครับ นี่บางจังหวะนี่เอาปลายเวียงมือแล้วก็งัดนะครับ ผมไม่บอกไปบางไปฮอดพื้นแล้วนะครับแบบนี้
โอ้ยนะบาดเสียวนะครับ
ยังพอมีลุ้นอยู่ก็เป็นกันไปครับ ยังได้ลุ้นอยู่
ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ
โอ้มันคือต่ำกว่าใดมันก็เห็นว่าใครอยากเงยเด้อบาน
ต่อสองหนึ่งนี่ ได้หา
ไปปลายหางวนมาตลอดนะครับ
ได้เท่าไหร่แล้วนี่20แล้วบ่20 20ได้หาชีวิตได้บ่เกินเบิ่ง
กำลังได้20นะครับแพ้เลยนะครับ
70ถอยนี่
แพ้เลยนะครับ
50ได้
คนผิดบาดแผลบ่ไหวนะครับ ครับตอนนี้กำลังได้30
ได้50
โอ้ยน่าเสียดายนะครับมันนี้บินจำๆนะครับลงบ่ได้
กินได้บ้างเนี่ย
ต่ำๆนี่ได้พี่น้องเด้อแถวๆปลายไผ่นี่นะครับ
กินได้บ้างเนี่ย
ครับ วืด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 
เสียบเลยนะครับ
จึก345
345คะแนนนะครับผมโอ้ยหางเสียบเลย
เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้
บอกไปยังครับให้กำลังใจจานสารในบางต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ